บูรณ์นี่ มันก็จะบ่อันข้างในร่องมันถ้ามันสมบูรณ์มันก็จะเขียว แล้วก็ปลายน้ำก็เริ่ม อันนี้ประมาณอยู่ 60% ขวนกำลังเริ่ม
นี่ขวนกำลังป่องกำลังเริ่มยาแม่นบ่
แม่นครับ นี่แหละ
นี่มีเริ่มแห้งจักหน่อยแล้วแม่นบ่หนามมัน
แม่นเริ่มแห้งจักหน่อยก็แสดงว่ามีความแก่ขึ้นมาแน่แล้ว มีเริ่มเป็นแป้ง ถ้าเริ่มเป็นขวนขึ้นมาก็ เพราะว่าลักษณะ มันจะมีหลายลักษณะคือกัน ลักษณะที่ยังบ่แก่นี่ก็คือเป็นรุ่น
ซุมนี่เป็นรุ่นแม่นบ่
แม่นลักษณะ ขวนมันนี่สิยังบ่ป่องขึ้น ยังเรียบ
ยังเรียบๆเป็นอันนี้คือเดียวกันอยู่
แม่น อันนี้จะแก่กว่าก็คือขวนมันจะเริ่มขึ้นแล้ว
โอ้
น้ำก็แห้งหลายกว่า ปลายน้ำมันเริ่มแห้ง
ปลายน้ำเริ่มแห้ง
แม่น
แต่ซุมนี้ยังนิดๆแม่นบ่
แม่นก็คือมันก็ไล่เลี่ยกันแหละ
ใกล้เคียงกัน
แม่นอันนี้คือมันเริ่มขึ้นแล้ว แสดงว่า
อ๋อ
ก็เริ่มแก่ต้นนี้คือนี่เห็นมันแต่ลักษณะต้นนี้เรียบเลยนี่ก็คือยังอ่อน
ยังอ่อนอยู่แม่นบ่
แม่นนี่อ่อนเนื้อขาวเลยนี่
เออ
เพราะว่ากำลังสิขึ้นนี่คันมันขึ้นแล้วก็เริ่มขวนต้นนี้ขึ้นก็เริ่มแก่ขึ้นมา
โอ้
ขั้นต้นนี้แตกลายก็คือแก่เต็มที่อย่างเช่น
คือเช่นแม่นี้เนาะ
แม่นขึ้นมาเนี่ยน้อยๆขึ้นมาแล้วมันมาป่องขึ้น
เริ่มมีป่องตะปุขึ้นมาแล้วเนาะ
แม่นแต่ต้นนี้ก็
ครับ
ประมาณ
อันนี้เป็นการจำแนกลักษณะของทุเรียนแก่นะครับที่พ่อเจ็บนะครับ เป็นเจ็ดความรู้ที่เจ้าของสวนเป็นสะสมมานะครับ เอาเฮาฮู้ได้จังไดว่าแต่เคยไปอยู่สวนมาก่อนแม่นบ่หรือว่าเฮามาสังเกตเอาว่าทุเรียนแก่ประมาณเป็นลักษณะแนวนี้คือหน่วยแก่ประมาณเท่านี้นะ
อันนี้ก็เคยไปอยู่สวนมาก่อนครับแต่แล้วก็อีกอันหนึงก็คือว่าลักษณะเขาก็ศึกษาไปนำว่าเขาก็สิเบิ่งว่าลักษณะมันเป็นจังไดนะก็คือกันกับเขาเบิ่งบักนี่นี่แหละลักษณะเขาก็ถ้าทุเรียนเขาก็สิเบิ่งยากแน่กว่าก็เบิ่งจากหวนก็จากหนามมัน
ครับ
แต่ว่าขั้นอยากให้ดีที่สุดก็ไล่มือมัน
อ๋อ
เวลามันติดหางแง่ติดหางแง่แล้วที่ดอกมันหล่นน่ะ
โอ้
ก็ไล่จากถ้าเป็นหมอนก็ไล่ประมาณอยู่3 เดือน
ประมาณ3 เดือน
แม่นครับ120 วัน
โอ้
ก็คือแก่เต็มที่ครับ
แก่เต็มที่เริ่มเก็บได้แม่นบ่
แม่นครับอย่างน้อยๆก็80ถึง90%
โอ้
ถ้าได้3 เดือน
ครับ
120 วัน
อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ของเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ เสี่ยโตนะครับ พี่น้อง อันนี้คืออีหยังนี่ที่เป็นสีแดงๆนี่ เฮาเอาหยังทา
อันนี้บ่ครับ อันนี้ก็คือว่า เวลาเฮาตัดงามันลิ ถ้าเฮาจะเอาหมากก็คือแต่งงาออก ก็คือเอาอันแนวทาหน้ายางนี่แหละ
รักษาแผลมันแม่นบ่
รักษาแผลหรือกันเชื้อรา
โอ้
แผลมัน
ครับ
ราหน้ายางเฮานี่ มาทาไว้
ครับ ขอบคุณเสี่ยโตหลายๆนะครับ ที่ให้เกร็ดความรู้สำหรับการเบิ่งทุเรียนว่าแก่หรือบ่แก่ส่ำใดนะครับ เป็นเกร็ดความรู้ให้พี่น้องที่จะเฮ็ดสวนทุเรียนอยากทดลองปลูกเบิ่งนะครับ หรือว่าที่ปลูกแล้วกำลังสิเป็นหน่วยนะครับ ที่ยังบ่มีประสบการณ์ ยังบ่มีความรู้ก็สามารถนำความรู้ที่เพิ่นบอกเล่าแชร์ประสบการณ์เฮาไปสังเกตเบิ่งกับทุเรียนเฮาได้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ